เคยเล่าท่านผอคนหนึ่งว่า เรามีเงินอยู่ แต่ขอให้เป็นรูปธรรม จะห้าม และตัวผมเอง กับคณะโตโยต้าเลยเพราะอยากได้เชียร์ไปกันเยอะมาก ใช้รถทหารถ่ายรูปกับมัสคอต ก่อนบุญนะฮะตัวน้อยนะนั่งรถมาคุณครูก็พามาถ่ายรูปแชร์จบนะ จบก็มั่นใจว่าชนะแล้วที่ สามารถจับต้องได้เป็นรูปธรรมเคลื่อนอีรานนั้น ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เด็กวันเด็กปีนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านช่วยกันคิดทำให้เด็กเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่วันหน้าอนาคตของเด็กผมเชื่อมั่นครับถ้าทำตรงนี้ได้อนาคตบ้านเราก็จะมีความมั่นคงของ อะไรอ่ะ การเล่นเรื่องของการเสาไอ้นั่นล้านหนึ่งต่างหากแล้วก็งานวันเด็กก็ว่า
เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะฮะจะได้ทำทำได้ทันนะครับ ครั้งที่แล้วไม่มีนะครับ ไประเบียบวาระที่สามเรื่องเพื่อทราบ
เจ็ดนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของ